คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี
โรงเรียนบ้านศรีไกรลาศ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน มีเขตพื้นที่บริการหมู่ที่ หนึ่ง บ้านศรีไกรลาศ และหมู่ที่ สอง บ้านโป่งสัง ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบสาม คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูจ้างสอนจำนวน สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนางพิมปวีนิธิจิรชาติ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย เอกลักษณ์ รักความเป็นไทย
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่น
สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน หมายถึงความเข้มแข็ง อดทน การอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข สีเหลือง หมายถึงความสงบร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรือง เป็นแสงสว่างแห่งปัญญา
คือพฤติกรรมบ่ง
ตามที่โรงเรียนบ้านศรีไกรลาศได้สมัครเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนดีมีที่ยืน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ดำเนินการจัดทำโครงการคุณธรรมไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนจึงได้มีการทำกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของ
โดยได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ คือ สามัคคี มีวินัย รับผิดชอบ
ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
ผลการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ สาม ดาว โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ข้อที่สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ย้อนหลัง สอง ปี ข้อที่สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาว ครบทุกข้อ
หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
ข้อที่สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง มีด้านผู้บริหารสถานศึกษา และด้านฝ่ายผู้สอน
พาให้รุ่งเรือง
ข้อที่ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงาน ด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ข้อที่หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ เฟซบุ๊ก ไลน์ อื่นๆ อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี
ข้อที่ แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชน ด้านคุณธรรม ได้แก่ โดยมีโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรมทุกปีการศึกษา กิจกรรมการอบรมพัฒนาทักษะศีลธรรม เสริมสร้างทักษะในการปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี มารยาทชาวพุทธ การปฏิบัติตนในศาสนาพิธีต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มัคคนายกน้อย ข้อที่ เก้า โครงงานคุณธรรม โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรม
ข้อที่ สิบ นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลภายในโรงเรียน
อยู่ในใจตลอดกาล
ข้อที่ สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ นักเรียนได้รับรางวัลระดับจังหวัด ข้อที่ สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับศูนย์การศึกษาหรือเครือข่าย
เราจะสร้างคนดีให้
ข้อที่ สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี
ข้อ สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินโครงการหรือกิจกรรม และสรุปรายงานย้อนหลัง สอง ปี
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้
ข้อที่ สิบห้า นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจด้านคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจด้านคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง ชุมนุมเรื่องเล่าชาวพุทธ
ชี้ ควรที่
ข้อที่ สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท ไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท มากกว่าร้อยละ แปดสิบ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนบ้านศรีไกรลาศ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง